ก่อนที่ไปชมคลิปวิดีโอของเราอย่าลืมนะครับ
เออพวกซอมบี้เลย
อ่ะเราพูด
ไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe กับช่องเกตไลค์ของเราด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม
เออ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เลยเกตไลค์นะครับ
สวัสดีครับทุกคน
ขอบคุณมากครับชมคลิปไปเลย
พี่คิดว่าพี่กิตเนี่ย ตั้งแต่5 โมงเรียกมาตั้งแต่5 โมงเนี่ยถึงทุ่มแล้วยังไม่ทำอะไรเลย
เออดูดิทุ่ม
เออ
14แล้วยังไม่ได้กลับบ้านเหรอห้อง
เออ เออแบบผมจะมาทำคลิป
โอ้โหเสียเวลา
เออเดี๋ยวเวลานะ
ว่ะ ทำไมไม่เตรียมพร้อมให้เรียบร้อยเอองานเนาะเฮ้ยเราให้เรามารอ
เออ มารอตั้งนานอ่ะ
คนเราก็แปลกเนาะดูสิต้องมานั่งรอเนี่ยงานการไม่ได้ทำ
เออโห ตั้ง 2 ชั่วโมงไม่ได้ทำอะไรกินไส้กรอกนิดๆหน่อย
โอ้ ข่าวตกไปถึงเม็ดเลยมั้ง
ๆเออ
น้ำได้กินไปสองอึกเอามาให้กินอ่ะ
นะยังไม่ได้กินเลยเนี่ย
น้ำไม่ให้ขวดเล็กนิดเดียวนะได้สอง
เออไม่ service เลย
โอ้
โอ้
เสียใจว่ะ
เออเสียใจว่ะทำไมแบบ
คนอย่างนี้
เออคนอย่างนี้อ่ะ
เนี่ยเลื่อนหาดูอะไรไปเนี่ย
เนี่ย
เซ็งค่ะ
เลื่อนหาข้อมูลอะไรเงี้ยก็ไม่ทำสักทีรอทำคลิปเนี่ย
ก็อยากให้แต่เราคิดไง
เออ
เออพออย่างนี้จะมาเล่นกับเราไม่ได้ใช่ไหม
เออไม่ได้
อืม
เออ
เฮียออไม่ไหวไม่ไหวเฮียออ
ต้องมารอเออเฮียออนเนี่ยไม่ไหวเลยนะ
เฮ้ยวันนี้ว่า
เออวันนี้กินอะไรดีอะพี่
พี่ว่าจะกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
นานไหม
เหรอ
ครับ
ไงเรานานไหม
ไม่นานพี่โอ้โหกำลังคิดถึงพี่เลย
อ๋อไม่เป็นไรไม่นานไม่นานโอ้ เออเมื่อกี้ผมเพิ่งมาเลยเนี่ย
เหรอ
เออ
เออว่าคิดอยู่ว่า
บอก
เริ่มแล้วเหรอ
กดแล้ว
อ๋อเหรอ
อืม
อืม สวัสดีครับผมโฟกเอพีครับผม
นี่น่าดูเลยนะ
โอเค
อ๋อมาเลย
เริ่มแล้วเนี่ย
อ๋อ สวัสดีครับอ๋อผมว่าเอาเลย
เออ เอามามามา
เอาไปครับ
อ่ะสวัสดีครับผมโฟกแอดพีในเกมแล้วผม
ผมเลยที่คุณเงี้ยวครับ ไม่เกี่ยวอะไรฮะ อืม
ไม่เกมอะไรด้วยวันนี้เรามาทำอะไรครับผม
ได้ ไม่รู้ว่าให้มาทำอะไรกันใหม่
เออนั่นสิเรามาทำอะไรเนี่ย
ตั้งแต่เมื่อกี้นั่งรอตั้งนานเลย
<laughs> เรียนตั้งแต่กี่โมงแล้วตั้งแต่ประมาณ6
เนี่ย
โมงตอนนี้ก็เนี่ย
เออ ทุ่มจะ 2 ทุ่มแล้ว
จะทุ่มครึ่งแล้วเนี่ยเออ
ทุ่มครึ่งแล้ว อืม
ไม่รู้เลยมาทำอะไร
เสียเวลา
นายเฮียมาทำอะไรครับผม
เราจะมาทายคำถามอะไรเอ่ย
ถาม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 อะไรอ่ะ
อ่ะข้อแรกนะครับ
อ่ะเริ่มแล้วเหรอ อ่ะ
พร้อมไหม
อ่าพอปะ
ไม่รู้อะเขาให้พร้อมก็ต้องพร้อมเออ
ต้องพร้อมแล้วต้องพร้อมแล้วล่ะนะเดี๋ยวจะได้กลับบ้านเร็ว
เริ่ม โอวัลตินทำไมถึงล้ม
ๆมา
เอายกมือดิ
<laughs>
เราถามโลกแตกอะไรกูยังไม่กล้ายกเลย
เออมันแปลกๆนะ
โอวันตินทำไมถึงล้ม
ครับผม
ครับผม
อะไรวะ
ฮะทำไมถึงล้มเนี่ยมันสะดุด ก้อนหิน
ผิดครับ
<laughs> เอ้าไม่ใช่อะก็คนชื่อโอนตินวิ่งวิ่งอยู่ก็แบบสะดุดก้อนหินอะไรเงี้ย ไม่ใช่อะ
เดี๋ยวเลยผม ขอคิดก่อน
<laughs> เฮ้ยมันหนาแล้วเนี่ยจะได้กลับบ้านเร็วๆคิดสิ
โอ้โหคงไม่ได้กลับง่ายแล้วมั้ง มีใบไหมครับ ยอมก็ได้ครับ <laughs> เออ
เออ
เพราะว่ามีมอสสกัด
โอนตินกับหมอ
เฮ้ยกลับบ้านเลยเหรอวะ
<laughs> นั่นน่ะสิเออ
ข้อต่อไปถ้าเจอ
คออะไรไม่
เหรียญบาท ต้องทำไง
เก็บดีรออะไร
เออไปหาหมอเลยเหรียญบาท
เออถูกต้องครับ
<laughs> เหรียญบาทบออาดองไงเหรียญมันคมเขาสักเขาบอกว่าเอาแบบไงไปขูดๆแล้วก็แบบหาแร่ไงหา
แถไงแถแถไง
<laughs> มันคมไงเอาไปรับมา
นี่เราจะทะเลาะกันเรื่องคำถามของเฮียไม่ได้นะ
เอาโอเคโอเค
เออต่อ
ต่อไปถ้าโดนขวานจามใส่หน้า จะทำยังไง
ใส่แมสครับ
<laughs> ถูกต้องครับ เดี๋ยวจะเป็นโรค
เออ
อะไร ต้องใส่แมสเหรอผมจะบอกว่าจะใส่
ใช่
ไอคนชื่อขวานอ่ะไอคนชื่อขวานมันไม่
ใส่เดี่ยว
เดี๋ยวจะเป็นหวัดไง
สบาย
เอาละถ้าขวัญเจ้าแล้วก็ใส่เดี่ยวกันเลย
เออ ต่อย
ผีอะไร ที่ทำให้เด็กหยุดร้องไห้ได้
เอ้ย
อ๋อ อ่ะตอบกันเลย
ผีเป้า
<laughs>
ไม่รู้เฮ้ยไม่เคยเห็นหรอผีเป้าไม่เคยไม่ใช่
ผีปอบ
ไม่เคย
มัน
แม่แม่เลี้ยงมาอย่างนี้แม่เขาเลี้ยงผมมาอย่างนี้แบบว่าเนี่ยผีเป้าผีเป้ามาแล้วเนี่ยหยุดร้องแล้วนะ ไม่เชื่อถามคนดูให้คนดูคอมเมนต์มาว่า เคยได้ยินคำว่าผีเป้าหรือเปล่าตอนเด็กแม่จะชอบพูด
อ๋อ
เออ
เออ
แต่เฉลยผีปอบ
เออแม่ผีปอบ
ผีปอบมันก็บ้านผีปอบไงเราก็ดู แต่เอาเถอะให้คนดูคอมเมนต์มาว่า โอ้ยมาว่านะ
<laughs> นี่นี่ก็จะเอาให้ได้นะ
เอออยากแคมันคาใจไงถ้าคนดูดูแลว่าเคยได้ยินคำว่าผีเป้า แถวภาคต่างจังหวัดแล้วกัน
แล้วถ้าเขาไม่รู้จักอ่ะ ก็เลยผีปอบ
ก็ไม่เป็นไร เออก็ผมก็ยอมแพ้เออถ้าไม่ทุกคนไม่ช่วยผม มาต่อครับ
เออ
ประเทศอะไรไม่ใช้เงินสด เพียงเดียว
สาธารณรัฐไทย
ผิดครับ
อ๋อ
เช็คเจ๊
เออถูกต้องครับผม
เออได้เอ้ยใบมาอีกตาเตะลาลัง
เอาประเทศไทยเราก็รวยไงไม่ต้องใช้เงินสดแล้ว
เฮ้ยคำถาม กิ้งก้องอ่ะเออ
<laughs>
คำถามกิ้งก้องใคร
ห้องอะไร
ไม่ขนาดยังไม่พูดเลยแล้วคือเข้ามาแล้วอ่ะคำตอบอ่ะ
ไม่รับคน จีนคนอังกฤษคนฝรั่งเศส
ความแข็งแน่เลย
อ่ะตอบ
นะห้องน้ำครับ
ฮ่องกง
ผิดครับ
ฮ่องกง
ฮะ
ฮ่องกง
ผิดครับ
ห้องอะไรอ่ะ
ห้องรับแขก
<laughs> เฮ้ยเราไม่รู้ได้ไงอ่ะ
เนี่ยห้องรับแขกแน่เลย
ทำไมแอร์ก็เปิดทำไม ร้อนๆกันวะ
เออแล้วเดี๋ยวร้อนเหงื่อเต็มมือหมดเลยนะ
เรื่องหนังเรื่องนี้นะสตอภาคไหน
Star Wars
ที่ดูแล้วรู้เรื่องที่สุด
ไม่เคยดูเลย ภาคอะไรวะ
ปกติเข้าแต่พรครับประเดี๋ยว
เออนั่นดีก็มีแต่อะไรนะ หุ่นยนต์ก็เด้ากันนะ
วิ
สตาร์วอร์
ตัวเต้า
มีหุ่นยนต์ด้วยเหรอ
มีดิ หุ่นยนต์ไง
ภาคไหนนะ
ภาคไหนที่ดูแล้ว รู้เรื่องที่สุด
อันนี้ผม
ภาคไทย
ถูกต้องครับ
อ้าวถูกเฉย เออ
ไงก็ได้เหรอวะ
ทำไมโจรไม่ชอบส่งจดหมาย
ไม่ ไม่ได้พกปากกาครับ
ผิดครับ
ถ้าเกิดลงที่ผมไปเนี่ยรู้หมดเลยว่า มีคดีติดตัวหรือเปล่าเออ
เออนั่นแหละ
โดนจับไง
ก็ผิดครับ
ทำอะไรอะ
เพราะมีจานหน้าซอง
เออจริงก็ต้องแบบว่าปล่อยแม่งโดนจับเถอะ
คนประเทศอะไรที่รวยที่สุดในโลก
เจ้าสัว
สิงคโปร์สิงคโปร์
ประเทศอะไรประเทศอะไร
เอาละทำไมมา
สิงคโปร์รวย
ผิด
จีนก็ได้จีนก็รวย
ผิด
วากันดา
อ๋อนะ ฮะ
วากันดารวยนะขายไวเบเนียมอ่ะ
โอ
ผิดครั้บ
ย
อ้าวไม่ใช่เหรอ
นี่เลยนี่เลย ประเทศอะไรเนี่ย อะไรวะ
เอา
ชาวไอริช
ทำไมอ่ะ
กูรวยไอริช
อ๋อ ไอริชแบทแมนนี่เอง
ปลาอะไรเอ่ยคู่กับปลาปริญญา
ตัดมุกก็เฉย
ปลาปิรันย่า
ปาเดือรัญญา
ไม่ใช่
อ้าว
คู่นะ
เอาคู่เหรอ
คู่กับปลาปิรันย่า
ปาปีรัน ย่า
ปาไปรัน ปู่
ถูก
เออเฮ้ยกำลังจะพูดเลย
รถอะไรเอ่ยมี30วัน
<laughs> รถเดือนนะ
หึ
รถเดือน
ไม่ใช่ครับ
อ้าวไม่ใช่เหรออยู่ตั้ง30 วัน
มาถูกทางเลยครับแต่ไม่ใช่
อะไร เออ
ยอมครับผมยอม
รถยนต์ครับ
ทำไมอ่ะ
นะยนต์มี30วันถ้ามี31วันเรียกว่ารถคม
อ๋อ
อ้าวแล้วตอนนี้เกิดว่ารถคมอ่ะเราต้องทำยังไง
ฮะ
ไม่อยากไปโดนมันเลยเดี๋ยวบาด
ไงคนถามยังอึ้งเลยโด
เป็นไงเอาเถอะ
โอเค ม้าอะไรสีแดง
ม้าเม็ดเนี่ยครับไม่เคยเหรอ
เฮ้ยใจเย็นนะ คนละมาแล้วใจเย็น
ติดเลทนะกู
มะเขือเทศครับ
นะ
มะเขือเทศ
ถูกครับกี่
ไปปิดคลิปกันบ้านเถอะไป
ครับ
ผมถามแล้วนะคือผมไม่ตอบละปัญหาเด็กๆผมถามนะ
นี่เด็กๆด้วย
อะไรเอ่ยหิวที่สุด
พวกผมเนี่ย
มึงเหรอ
หิวข้าวเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวไหม
เว้ย
ก็ปวดมากแบบปวดขี้เนี่ย
สุดท้ายแล้ว ไปแล้วทุกคนครับถ้าชอบคลิปนี้ก็เนี่ยครับนิโป้ตัดแม่งเลยเนี่ย
อย่าลืม แล้วก็ subscribe ก็ นี่เลย
หั่นเยอะเอามีดมาสับด้วยนะครับ
แล้วก็ปุ่มแชร์ก็
ช่วง อะไรวะ
อะไรวะ
นะกดไปเถอะนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยถ้าเกิดว่าชอบคลิป ถ้าเกิดว่าชอบคลิปเราคลิปนี้นะ
คลิปนี้เราก็คำถามแบบว่าไทย
ว่าง
<laughs> ว่าง
ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์มาอยากทำอะไรก็บอกให้เราทำได้เลย
เวลาครับ ครับผม
นะครับเพราะว่าพวกเราช่วงนี้ก็ว่างๆนะครับ
ยังว่างๆนะครับแต่เดี๋ยวก็ไม่ว่างนะครับ
ใช่ วันว่างๆวันนี้ว่างวันนี้ก็เลยว่า อะไรก็โอเคครับ
ครับผมส่วนคะแนนก็เดี๋ยว
เจอกันครับผม
เจอกันเมื่อชาติต้องการครับ